สวัสดีค่ะ สวัสดีพ่อแม่พี่น้องเนาะจ้าทุกผู้ทุกคนเนาะ มื้อนี้ก็มีแนวทางมาให้พี่น้องได้รับชมอีกคือเก่าเนาะจ้า แอดก็ขอขอบพระคุณทุกกำลังแรงใจเนาะจ้าที่มาซอยกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้เนาะจ้าเนาะ เป็นกำลังใจให้ช่องน้อยๆช่องนี้เนาะจ้าเนาะ ขอบคุณหลายๆเนาะจ้า มื้อนี้ก็เป็นแนวทางลาวสตาร์ลาว VIP ลาวสตาร์ VIP เนาะจ้าของวันที่ 3 เดือน 8 2564 เนาะจ้าเฮาก็มาเบิ่งผลกันเนาะจ้าผลของวันที่ 2 เนาะ แอดก็ให้เด่น 8 9เนาะจ้าฟัน 9 รูดวิ่ง 9 8 เนาะผลที่ออกเนาะจ้าลาวสตาร์ลาวสตาร์734 734 ตัวจอเฮากับบ่มีตัวรูดวิ่งกับบ่มีเนาะจ้าแต่ในตารางวันมี 7 เนาะรูดไปเนาะจ้า59 59ก็เข้าเด่น9เนาะจ้ะรูดวิ่ง 9 ตัวจอเฮากับบ่มีเนาะจ้ะถ้ามี95ก็จะได้เป็นตัวกลับอยู่เนาะก็หลุดไปเนาะจ้ะ ลาว VIP 351 351กับบ่มีเนาะจ้ะเนาะ หลุดไป 33 33ก็หลุดเนาะจ้ะ ลาวสตาร์ VIP 252เนาะจ้ะส่วนในตารางมี2เนาะ มี2ส่วนตัวจอเฮากับบ่มีเนาะจ้ะหลุดเนาะ34 34กับบ่มีเนาะจ้ะหลุดเนาะจ้ะ สรุปก็เข้าแต่ตัวเด่น9เนาะจ้ะเด่น9รูดวิ่ง9เนาะจ้ะก็ถือว่ามาเนาะเพราะว่าแอนให้เน้นรูดวิ่งเนาะจ้ะเนาะก็มา9อยู่เนาะจ้ะ ในตารางวันเฮาก็มี2มี7เนาะจ้ะ เดี๋ยวเราไปเบิ่งของวันที่3เนาะจ้ะวันที่3เดือน8สายรูดสายวิ่งกะมาอยู่เนาะจ้ะเนาะสายรูดสายวิ่งแต่ว่าสายจอเฮาก็ยากในจักหน่อยเนาะจ้ะ วันที่3แนวทางก็มีเขามีหลุดเนาะจ้ะก็บ่ว่ากันเนาะจ้ะ ชมเพื่อเป็นแนวทาง ชมเพื่อความบันเทิงเนาะจ้ะชมอย่างมีสติเนาะ ลาวสตาร์ สตาร์ VIP ลาว VIP แอดก็จะให้เป็นเด่น 9กับ5ฟัน5รูดวิ่ง5กับ9ส่วนเลขกำลังวัน1 4 2 3 สองตัว ไปกลับทุกครั้งเนาะจ้ะ ทุกอย่างทุกแนวต้องไปกลับ ไปกลับทุกครั้ง ตัวเน้นนะจ๊ะ แต่ว่าจะมาหรือบ่มาแอดบ่สามารถรู้ได้เนาะ อันนี้เป็นความชอบส่วนตัวเนาะจ้ะเนาะ ความชอบส่วนตัว มีบางเทื่อมีผู้มักนำก็ค่อยหยิบค่อยจับไปเนาะจ้ะ ถ้าบ่มักก็ผ่าน แนวทางก็มีเข้ามีหลุดเนาะจ้ะ ก็บ่ว่ากันเนาะ ถ้ามักก็ลองหยิบลองจับไปเบิ่งเนาะจ้ะ ถ้าบ่มักก็ลองจับในตารางวันเนาะจ้ะ ถ้าบ่มักที่แอดจับให้เนาะจ้ะ หรือว่าจะเอาตัวเด่นมาจับกับในตารางวันได้ หรือว่าจะนำในตารางวันไปรูดไปวิ่งเนาะ ก็ได้คือกันเนาะจ้ะเนาะ ก็ผิดพลาดประการใดก็ขอโทษขออภัยหลายๆ เนาะจ้ะเนาะ ก็ก่อนที่สิออกไปก็เป็นกำลังใจให้ด้วยการกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดซับสไครบ์เนาะจ้ะ เพื่อที่จะบ่ได้พลาดคลิปต่อไป แนวทางดีๆ ก็สิมาแบ่งปันให้พี่ให้น้องได้รับชมอีกคือเก่าเนาะจ้ะ ไว้พ้อกันคลิปหน้าเนาะจ้ะ สุดท้ายก็ขอให้พี่น้องมีโชค มีลาภ ร่ำๆ รวยๆ สุขภาพร่างกายแข็งแรงกันทุกๆ คนเนาะจ้า พ้อกันคลิปหน้า สวัสดีค่ะ